วันนี้พี่หน่อยได้มีโอกาสมาร่วมงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่นะครับของ ทางเจ้าภาพก็คือน้องวัดกับน้องอ้อมครับ วันนี้นะครับ 23 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช
ครับในโอกาสที่เป็นมงคลนี้นะครับกระผมจะได้รบกวนท่าน
2567 นะครับตอนนี้ก็ ทางพิธีกรก็กำลัง
รองประธานเทศบาลเมืองนางรองนะครับ
นะครับ
กล่าว
เชิญ
ในฐานะตัวแทนเจ้าภาพและกล่าวแสดงความยินดีกับเจ้าภาพ
ทางด้านคณะเจ้าภาพ นะครับ วันนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับ
ในโอกาสที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในวันที่เป็นมงคลวันนี้ครับ
พ่อแม่พี่น้องที่มา ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทางด้าน
เรียนเชิญครับท่านครับ
เจ้าภาพของเรานะครับมากัน หลายโต๊ะกันเลยทีเดียวเนาะวันนี้หลายโต๊ะมากๆครับวันนี้
ครับ
สุดยอดครับ
ก็ขอสวัสดีคุณพ่ออนันต์ชัย
วันนี้เรามี
กิ่งแก้วเจริญรัตน์
การจัดเลี้ยงโต๊ะจีนด้วยนะครับ
คุณแม่นิพามณีศรี
นี่ครับบ้านหลัง ใหญ่
แล้วก็ขอสวัสดีเจ้าของบ้าน นะครับ
เอาเป็นว่าหลักล้านนะครับ
นายว รวัฒน์
บ้านหลังนี้หลักล้านนะครับผม
มณีศรี ชื่อเล่นพลอย แล้วก็ นางสาว ปัน ทิตากิ่งแก้วเจริญรัตน์อ้อม เป็นเจ้าของบ้านในวันนี้ ครับกับผมเองบุญยงเรื่องปลูก รองประธานสภาเทศบาลเมืองนางรอง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากเจ้าของบ้าน ให้มากล่าว อวยพร
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวย ร่ำรวยประสาท ผักกาดหวานข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม แบบเรียมเรินสักนิดหนึ่งแล้วกันครับผม ตีดมานาน បងអូនបងអើយថ្ងៃនេះជាវេលាល្អអេមកធានាចាំបានអង្គអយនាងយកស្រាវតោកេនเหมือนงงกันทั้งงานยังไงไม่รู้ เอมาធានាចាំเธอทำสรบูลยังเมน มาก็สลายเนียงบำเพ็ญ ก้อยละก้อยเวนเนื้ออ่อนเนื้อ อ่อนเนื้อ ตนยนยนเอ้ยยนยน ยน นี่ ไอ้ก็โยนโยนกับรถทมองสไลด์โอนมันมองปรับนะบองทา นะบองทา สมัยสับไงกี่เฮาสมัยพัฒนา สับไงกี่เฮาสมัยพัฒนากี่เมียนนะต้องคลับกี่เมียนนะต้องบา ก่อนก็ไม่นะปรสไรเจจวกนะ เพราะสนาตอนนานะโมนากี่ชิมอเตอร์ไซค์กลางคืนเที่ยวคลับกลางวัน หลับสบายนะมันนะตันเลิกเพื่อชุกนะปันตะไบ มันนะปันตะไบมันเจ สนำบายวิชานั้นไม่มีติดตัวนะสามใบ วันเนียงนะบาทประไดบอกคลาย สระยะกรอคนก็ไม่ขมเมารอหากินนะไม่พอ พอเนียงนะคลายรอไอเนียงคำเวียงชา นะเวียงชา เฮ้ยเฮ้ย เตรียนยน ยนยน ยน เมียงไอ้ก็ยนยนกับรัฐบองสลันโอนมันมองปรับนะบอกทา นะบอกทา ไม่เอาหน้าคละอยากรอมันคือจำอ้อยนางโกนสูลอ้อยโกนบ้านศึกษา ร่ำเรียนนาเวียงชาหาความรู้ใส่ตัวก่อนคลานาเวียชัวมันเน่ง ขึ้นเวงไกลช่างหญิงนะช่างชายพากันเที่ยวคลับบาร์กันชงและกันชายาอง ยาอียาบาก็มีพากัน พ่อแม่อับอายอีสระชอบเสียงหมาเหลือเกิน อีสเร มันก็ได้นะโกดแม่มันเจ๊แยกครอบครองคอย
ทำบ่ลงน้องทำบ่ บ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ่ บ่ลงหยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงเป็นได้แค่ชู้ทางใจ ลูกไร้เดียงสาภรรยาก็ได้ น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รักลา อายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกับเธอจึงได้แต่หาทางลง ทำบ่ลงน้องทำบ่ บ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ่ บ่ลงหยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงเป็นได แค่ชูทางใจ เศร้าแสดงไปบอกบ่มี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลางไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป หน้าแม่อายแต่น้องนะอายบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้องก็
ที่รอเธอ ส่งมาสอง พี่สาวบอกขอมารับหลายๆนะ หัวใจคนโกงและ ความจำไม่ได้แล้วความตาเรื่องได้ผมหัวใจ ที่ไปได้ ได้หัวใจ เฮ็ดจังได การแสดงงานเสาวันนี้เขาบอกคนเจ้าสุธรรม บอกแล้วมาเรื่องทางก็บอกหัวใจ โอ้หัวใจ มันหัวใจเสีย อยู่กับทางมันในสายตา จากใจ ไม่ได้ร้องน้ำร้อง จำเป็น ทำมาน้องพ่อ สุข เมื่อมาเสีย อยู่ตรงตรงนั้น ชีวิตทางเป็นบ้านหลัง บ้านที่คงแค่ รอ คนบอก รอทาง เดี๋ยวสัญญาบอกเรา สัญญาบอกเราสาวเรา ก็สนที่บอกว่าเขาก็หลัง ปัจจัยให้ใครเอา ไม่ ลูกแม่ มาสีแดงใจแสดงแดง ไม่ว่าอะไรคน ไม่ว่าอะไรคน เอาจ้างมา น้องช้างมาสวัสดีครับผม อาสวัสดีครับ พี่สาวบอกผมมารับหลายๆนะครับผม ต่อไปนะครับผม บอกพิเศษพิเศษสำหรับหมอลำ
<laughs> ถ่ายรูปสาวๆก่อนเร็ว สาวๆสาวๆเออ วิดีโอวิดีโอวิดีโอครับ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 
บุญผสมอายขึ้นไปหัวดวงแดงพ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ ให้รางวัลหรือทางโทษจึงได้กำหนดให้มาฮักแพงเธอ ฟังว่าเขาเอ่ยไอเป็นพ่อพี่เนยต้องยิ้มทางตรงลุกกลางทางเดินไอกับเขา
อย่าต่อให้นางค่อยปันจออย่าต่อให้นางค่อยปันจออย่าพะดอรอไอปีนี้อายงงเขาได้เที่ยวมานางจียนนอผู้บ่าวหายกบเกี่ยวข้าวไม่นางกะไลออกหน้าปล่อยบางห้ากับบ่สมเพียนแห่ลงไปสีแสงยึดไปนอ
ลืมห่วงเขาดอกแต่ว่าอาย สักครู่แล้วกันนะคะ
ขออนุญาตขันก่อนขันก่อน
สารต่อที่เรามีกันแล้วกันค่ะ
นักร้องติดไฟแดงอยู่สระบุรี โอ้ ไกลแท้ มาถึงคุ้มแน่นอนคืนนี้ เจ๊ส้ม ตื่นหรือยัง
กอดหมอนข้างที่ตั้งก็นอนกอดอายสุขใจละ ที่นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้า ไอ้มายิ้มให้ระรื่นบ่อยากตื่นคือใจมีความสุขละ
นะเอาเหรอไม่ใช่ยังเหรอไม่บอกว่า มาสักแขนก็แทนไป ที่อ่อนตอน
อยากมาอยากเอาขาอาย
แขน
ไอ้เอ้ยชายอยากกอดอายไม่อยาก
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ
ไม่อยาก
นักดนตรีก็ใช้เงินเป็นด้วยกันด้วยค่ะ
นักดนตรีรออยู่นะคะ
นักกีฬาไป
บ้านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งระอาเล็กๆนอนจากเห็นติ่งแต่ห้ำนอนขันมาอายเมื่อในเมสิแหวันวอนเสียงสลาดว่าที่หัวโอเคเนาะ
มีหยอดด้วย อายเอ้ยอายอยู่ใส่ยาหาทาดน พอสิ้นฝนจะข้าวก็นอนแล้วนะ หันมาอายสุขใจที่นั่ง
บ่ต้องนับหรอกค่ะใส่ลงไปลง
น้องนี่นอนนอนก็แต่หมอน้องนี่นอนนอนก็แต่หมอ เดี๋ยวจะถือลงไปเรียอะไรข้างล่างเลยนะ ร่วมสมทบทุนค่ามาม่านักดนตรีได้นะคะ
ค้าเราเนี่ย
ช่วงนี้ชัดช่วงนี้ชัด
ป่านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าอาเล็กๆนอนตะเห็นเด็กแต่ห้ำนอนขันมาอายมือในเมสิแหวอนวอนเสียงสลอนว่า
จิหูว่าโอเคเนาะ อายเอ้ยอายอยู่ใส่อยากให้ทาดนพอสิ่งก่อนจะข่าวก่อนเอาแล้วเนาะ ทำหน้าอายสู่ใจที่น้องเนี่ยนะทุกคืนน้องน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนผู้นอนกอดแต่หมอน กอดหมอนข้าง ชีวิตนี้ไม่มีผัวก็ได้ นอนคนเดียว อยู่คนเดียวหมอนข้างสองอันเลยช่วงนี้หน้าหนาวด้วย เดี๋ยววันนี้มือเบสจะร้องเพลงให้ฟัง ส้มตำหมอลำไฟใช่ค่ะ ส่งตรงจากอุบลราชธานี
ฝากเพลงยอดย่อคู่กันที่ไปครับผมฝากหัวใจคิดถึง ดวงใจเอ๋ยทำไมไม่เลยคิดถึงเขาใจเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั้นคืนชายอื่นนั้นภาพติดตา บอกว่าไม่เคยไปไม่นานก็กันเลยแก้มแสนนาน ตั้งใจดีๆที่นี้ก็เลยเขาเจ็บเลือดผู้หญิงไม่ได้มีแต่เขานักหนากัดฟันลืมเขา เลือดออกตา ไม่ง่ายนะคิดไปได้ไง มีแต่เกี่ยวหัวใจของคนหากอย่าสักคนคงที่ลงคนมีปัญหาปากว่ายังรอก็กันเมื่อมาพันเจ็บคอกับเอามาส่งมาสักหน่อยนั่นไม่หน่อยก็มีคนมาเติมแน่มันเริ่มมาได้ก็มาบอกแค่อ้อนวอนความเมตตา เธอจะ รักมากพี่จึงห่วง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบพลันตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วพี่ประดับชีวิตหากเธอนี้เหมือนบ้านที่ที่ไร ลำพันมาอ่อนมาอ่อนลำพันมาอ่อนมาอ่อนเมื่อมอนขอตั้งใจมันมีเสียวคือกันมีบางคนจ้องให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้องเอ๋ย ฝากหัวใจคิดถึงแล้วกันครับผม เมื่อเพลงก่อนลองก่อนเราก็มีเอาใจผู้สาวลงจี ดอกกระชนีดอกจานประหารใจครับผม สาวเสือม่วง ดอกจานบานแล้วเขามองมา ต้นเดือนกุมภาปีหน้ามีสางลง คิดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้น ดอกจานบานใจ
โอ้
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ฮะ นั่งนี่ได้ไหม ใช่ไหม อ่า ได้ได้ได้
บนหัวใจของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเชิญเชิญเชิญ
เอาเจอกันอีกแล้ว ครับครับ
วัดบ้านทุ่ง
ครับโอ้จำได้ครับ
เจอกันอยู่เนาะ
ครับครับครับ
มาไลฟ์สดใช่ไหมเนี่ย
มาเก็บภาพ
เหรอมาเก็บได้หลาย
ครับ ครับ เดี๋ยวทักทายแม่ครัวก่อน
เอาใครอยู่สถานี
เนี่ยสวัสดีครับ ไหนหมูล่ะหมูไม่ได้มา อร่อยอร่อยอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ ฮะ หมูนี่ อันนี้หมูคือกันใช่ไหม
กินข้าวเด้อ
ฮะ
กินข้าว
ครับครับครับโอ้ชุดเขียวพึบเลยนี่เนาะแน่นอนเลยนี่ สีม่วงไม่เขียวม่วงม่วง ลืมสี
ในทุกเส้นทางก็เดินทางไกลเสมอ
ครับครับ
เจนหน่อย
ฮะ ครับ เอาน้ำนั่นแหละโคก
น้ำเหลืองๆก็มีค่ะ
ครับครับ พระ อันนี้พระ พระ
แก้วพอไหมจ๊ะ